เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
เริ่มกันด้วยเรื่องของโควิดแล้วกันสำหรับตัวเลขการติดเชื้อรายงานให้ทราบกันนะครับเพราะว่าอยากจะให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขของการติดเชื้อมันก็ยังคงอยู่ระดับนี้แหละ
อื ม
สองพัน แล้วพอไปรวมกับตัวเลขในเรือนจำก็จะเป็น สองพัน ปลายๆ สามพันอะไรอย่างนี้ต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะครับหนึ่งในนั้นวิธีการดูแลตัวเองได้ก็คือพยายามที่จะหาคิวไปฉีดวัคซีน
อืม อืม
ให้ได้โดยเร็วแต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องวัคซีนเนี่ยตัวเลข สามพัน กว่าคน สามพันสามร้อยยี่สิบสาม คนนี่ดูคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสีฟ้าเนี่ยมีตัวเลขสองก้อน
อ
สองพันหนึ่งร้อยสี่
ืม
คนกับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คน สองพันหนึ่งร้อยสี่ คนมาจากการเฝ้าระวังในเชิงรุกไปตรวจตามสถานที่ตรวจกลุ่มเสี่ยงโน่นนั่นนี่นะครับค้นหากันไปส่วน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คนเป็นตัวเลขจากเรือนจำที่มีการรายงานเข้ามาในแต่ละวันเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขที่รายงานเยอะเหมือนกัน สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ขณะเดียวกันมีผู้เสียชีวิตเยอะมากๆ สี่สิบเจ็ด คน
นี่ถือว่าเป็นสถิติใหม่ล่าสุดเลยไหม
คือโอมันคือสถิติที่แบบทุบมาเรื่อยๆ
โอ
เราว่ายี่สิบ
้
คนเยอะแล้ว สามสิบ คนเยอะแล้ววันนี้เกือบ
อืม
ห้าสิบ อ่ะ
ใช
อ่ะมันคือมันก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่ารอบนี้เนี่ยคนที่อาการหนักรุนแรงมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องระวัง
่ อืม
เรื่องของการเสียชีวิตจากโควิดคือถ้ามันพิสูจน์ได้ส่วนมากก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีอาการหนักมีมีโรคประจำตัวเป็นผู้สูงอายุหรือว่าพอเชื้อมันลงปอดมันก็จะมีผลต่อเรื่องของการหายใจแต่ถ้าไม่เกี่ยวนะหลายคนตอนนี้เนี่ยบางทีเสียชีวิตแล้วถูกสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าตายเพราะโควิด
อืม ค่ะ อ่า
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะ
คือหมายความว่าเขาฉีด
บางคือ
หรือไม่ได้ฉีดก่อนต้องถามก่อน
คือเวลาเราเห็นข่าวเนี่ยเราเห็นข่าวว่าแบบเฮ้ยแม้กระทั่งตามตามต่างจังหวัดเวลามีคนตายอ่ะช่วงนี้เนี่ยคนจะพูดว่าตายเพราะโควิด
ค่ะ อ่า อ
คือวิตกจริตไงใครตายตายตายเนี่ยคิดว่าตายจากโควิดทั้งนั้นเลยทั้งทั้งที่ในข้อเท็จจริงเขาอาจจะมีโรคประจำตัวหรือเขาอาจจะตายจากอย่างอื่น
ื ม อืม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews